สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนัทปิ่นโตนะครับแล้วเรากลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งขบวนการล่าผี Pacify จำได้ไหมครับผมเคยพาทุกคนไปปราบวิญญาณร้ายผีเด็กที่ล่องลอยหลอกหลอนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งโดยการนำตุ๊กตาไปเผาแล้วก็ยกน้องไปขึ้นรถตู้นะครับเราจบเกมนั้นไปแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้ตัวเกมอัปเดตครับแล้วมีด่านใหม่เข้ามาพร้อมกับรูปแบบของวิญญาณตัวใหม่ที่มีชื่อด่านว่าฟาร์มครับ คุณสังเกตเห็นด้านหลังนะมันจะมีเป็นผีเด็กผู้หญิงที่เคยเล่นถูกป่ะเดี๋ยวดูมันจะมีไฟแวบฟึบเนี่ยอันนี้คือเราเคยเจอแล้วแต่ตอนนี้มันมีตัวใหม่ครับเป็นคุณปู่ที่อยู่ในฟาร์มผมไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะต้องไปชำระล้างวิญญาณร้ายยังไงคุณปู่เขาเป็นอะไรเราไม่รู้เบาะแสเลยนะเพราะเกมเพิ่งอัปเดตแต่ผมมีลูกทีม ที่จะไปช่วยผมกำจัดวิญญาณร้ายในวันนี้คนแรกครับเป็นคู่หูของผมที่เราทำงานด้วยกันมาหลายเกมแล้วคุณสมาร์ตี้นั่นเองครับยินดีต้อนรับครับผม
สวัสดีครับ
จำได้ใช่ไหมมาร์ทคดีที่แล้วที่เราไปจัดการกันมาวันนี้เจอผีปู่หน่อยวะแต่เราสองคนอาจจะมีประสบการณ์เพียงพอนะครับแต่อีกสองคนนี่สิครับน่าเป็นห่วงมากก็คือน้องคิงกับน้องหมูนั่นเองยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมล่าผี
จำได้พี่
สวัสดีครับ
วันนี้ครับ
สวัสดีครับ
เด็ก หมูครับเด็กฝึกงานครับผม
<laughs>
แล้วก็น้องคิงนะครับจากกลุ่มสหกรณ์การค้าออนไลน์ Animal Crossing นี่มันคนละทางเลยนะคิงเกม Animal Crossing กับเกมผีเนี่ย
เออเออ
<laughs> ปกติเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ววันนี้อาจจะไม่พูดอะไรเลยก็ได้เดี๋ยวพี่จะพาไปฝึกงานกับคุณปู่ดูซิว่าเราต้องทำไงบ้างเดี๋ยวจะกำจัดวิญญาณร้ายจากร่างคุณปู่ได้เกิดอะไรขึ้นกับคุณปู่กันแน่เข้ามาในห้องพี่ได้เลยครับตามเข้ามาเลยครบ4คนแล้วนะครับเราจะเริ่มเกมณบัดนี้อาเลคูซินณจุดเกิดเหตุบริเวณฟาร์มแห่งหนึ่ง เรามาถึงแล้ว ดูซิว่าเราจะสามารถนำอะไรกลับไปที่ฐานเราได้ไหมคือบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่เหมือนตรวจสอบสิ่งลี้ลับครับแล้วเรามาที่นี่เพื่อมาหาอะไรบางอย่างที่ควรค่าแก่การนำกลับไปที่บริษัทของเราไหนรายงานตัวก่อนใคร
พี่นัทตัวไหนอะ
ผมคือตัวที่เปิดปิดไฟฉายอยู่ครับเห็นป่ะ
น้ำเงินจริง
ผมโดดอยู่
มาร์ทคือผู้หญิงหัวน้ำตาลนะครับและเนี่ย
ผมเอง
เป็นผู้หญิงผมดำแล้วก็ผู้หญิงหัวโล้นก็คือคิง <laughs> สัตว์นมัสการหลวงพี่
ผู้หญิงล้วน
อ๋อโอเคครับอะไร
ไก่เอ้ยเหี้ยตกใจ
มึงแค่ไก่คุณก็ขวัญอ่อนแล้วแหละครับอ่ะฟังนะก่อนจะเริ่มงานวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอบรีฟสั้นๆก่อนจำไว้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทแล้วก็ล้อเล่นกับสิ่งที่เราไม่รู้จักถ้าเจออะไรให้รีบรายงานตะโกนเรียกเพื่อนๆก่อนใช่ไหม
ตกใจสิ
ใช่ครับ
ครับผม
แบ่งเป็นทีมละ2คนมาร์ทไปกับหมูคิงมากับพี่นี่มาร์ทไปทางซ้ายเลยเดี๋ยวพี่ไปดูทางขวาเองเช็คบ้านหลังซ้ายเราไปเช็คบ้านหลังขวากันมาคิง
อ้าว ทางเข้าไม่ได้ตรงรถนี่เหรอ
ไม่ใช่รถนำทางออก ไก่ที่นี่ดูเป็นไก่บ้าน
ทุบไก่จังเลย ไก่คอยาว
ด้านขวาที่เรากำลังจะเดินไปรู้สึกว่าพื้นที่จะใหญ่มากเลยว่ะ
มันไม่มีอะไรพี่มาร์ค
มีโรงนาแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่ง
เราต้อง เข้าไปเคาะประตูก่อนอย่างสุภาพ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คิงกูได้ยินเสียงแปลกๆว่ะมาร์ท
เสียงม้าเสียงม้าม้าเสียงม้า
ฮะ
อ๋อม้าใช่ไหมแน่ใจนะว่าม้า
ใช่เสียงใช่เสียงม้ายินเสียงม้า
มันใช่ม้าเหรอวะม้ามันร้องงี้เหรอ
มันถอนหายใจอ่ะ
กูว่าไม่ใช่ม้านะคิง
หมาล็อกไวเลอร์แล้วไปดีกว่า
นั้นใช้ไม่ได้
ทุกคนครับ
คิงขึ้นนี่ได้ไหม
อยากให้มารวมกันที่ด้านขวาพี่ว่ามันกั้นรั้วไว้แปลว่าเราต้องทะลุบ้านหลังนี้ว่ะคิงทางซ้าย
อุ้ย เอา
สวัสดี
เป็นอะไรไหม
พี่ไปไหนแล้วเดี๋ยวก่อน
ครับ
ทางซ้ายมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยบ้านล็อก
เนี่ยทะลุมาหลังบ้านแล้วเนี่ย
อุ้ยเหี้ยไก่อุ้ย ไม่มีอะไรตามพี่มาคิงไม่ต้องกลัวไม่ได้เลยกระโดดขึ้นไม่ได้ด้วย
ผมเจอทางเข้าแล้ว
ตรงไหนครับ
อันนี้ครับ
มีคนกระพริบไฟ
โอเค แล้วไปตรงนั้นยังไงวะทะลุบ้านเหรอ
เดินทะลุมา ทะลุฝั่งนี้ไงนี่
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูแค่พยายาม
อะไร
เฮ้ย
จะเคาะประตูเฉยๆแต่ว่าประตูมันพังเลยวะ
คิดว่ามันขังอะไรไว้ในโรงนาแน่เลยอะ
บ้าน
ใช่มันขังไว้มันมีกุญแจใหญ่มากล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวขออ่านเรื่องราวก่อนในบ้านมันจะมีเอกสารถ้าใครเจอบอกเลยนะจะไปแปลให้เขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนั้นเธอเปลี่ยนไปแล้วเธอกลายเป็นบ้าและเธอกินทุกอย่างที่ขวางหน้าด้วยจากคุณโจครับคุณโจเขียนไว้
แน่นะ
เธอเหรอเธอคือผู้หญิงนะ
เธอ ไม่ใช่ลุงคนนั้นเหรอ
น่าจะหิวแหละ
ไม่รู้ว่ะเช็คชั้นล่างก่อนไหมทุกคน นี่คือทางเชื่อมลงนาใช่ไหม
ตรงนี้มีเอกสารละ
เสียงใครกลอยู่ในโรงนา
ปิดประตูได้ไหมเอ้ยมีแผ่น
เอามีกระดาษมีกระดาษ
ผมถือ
กระดาษ
กระทะไว้หวดได้ไหม
เขาบอกว่าอย่าเข้าไปในโรงนานั่นเธอคนนั้นหายตัวไปแล้วเด็กๆก็หายตัวไปแล้วด้วยตอนนี้ฉันไม่มีเป้าหมายอะไรที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปแล้วฉันจะต้องใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อแล้วก็ขังเธอไว้ในโรงนานั่นจากโจครับแปลว่าคุณปู่โจไม่รู้ว่าใช่ปู่หรือเปล่านะแต่คน เสียงเหี้ยอะไรวะคนชื่อโจอ่ะมีครอบครัวแล้วเธอคนนั้นกลายเป็นบ้าแล้วก็เหมือนจะฆ่าครอบครัวของคุณโจไปว่ะกระทะถือได้ด้วยว่ะทุกคนเก็บกระทะหน่อยไหม
น้ำเขียวนี่แหละ
เสียงอะไรข้างบนน่ะเสียงประตูข้างบนน่ะจ่า
ใครเปิดประตูใครเปิดประตู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
อ้าวไม่มีใครอยู่ข้างบนน่ะ
ไม่มีมีมึงอยู่คนเดียวเลยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็
เฮ้ยเลิกกี้กูไม่ได้ใช้
อย่าตกใจสิวะกูแค่กดเปียโนเอง
อย่าไปกดเล่นสิ
เราต้องสำรวจปะวะชั้นล่างหมดแล้วใช่ไหมงั้นขึ้นข้างบนนะ เมื่อกี้ตู้นี้มันล้มเหรอ
ไม่ล้ม
ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
ชั้นสองมา ชั้นสองมีทางลงไป
ตรงนี้มีเอกสาร
ไหนครับ
อ๋อมันเปิดประตูข้างบน
ตรงนี้มีครีมตัดเหล็ก
อะไรวะ The Frost has a leak กูว่ามีตัวนะเนี่ย
เหมือนมี คนกลนอยู่ข้างล่างพี่เนี่ยฝั่งขวา
ชั้นสาม อยู่ชั้นสามใช่ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยนั่น
เอากระดาษ
ข้างนอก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 
ลุง
ไหนวะ
ข้างนอกมีคุณลุงวิ่งพล่านๆอยู่ว่ะกูว่ามาที่บ้านเราแล้วว่ะ
นั่นน่ะ
ไหน
มึงไปปิดประตูเร็วไปปิดประตูเร็ว
ไหนอะ
ประตูไหนอ่ะ
มันปิดได้ที่ไหนแล้วประตูมันพัง
ประตูปิดไม่ได้กระทะหวดได้ไหม
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยมัน
สักโป้ง
ไหนอะ
วิ่งเข้ามาแล้วจ้า
ใคร มีใครจะบวกก่อนไหมผม
พี่กระดาษเต็มเลยอีกห้องนึงอะ
<laughs> อย่าเพิ่งสนกระดาษสนลุง
มาชั้นสามก่อนขึ้นชั้นสามก่อนขึ้นชั้นสาม ทุกคน
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ห้องใต้หลังคาบนสุด
วิ่งไปนู่นแล้วพี่วิ่งไปนู่นแล้ว
โอเค
วิ่งไปลงนาแล้ว
อ่าฮะฉันได้
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่านกระดาษบางอย่างของคุณยายเก่าๆที่อยู่ในโรงนานั่นเธอเชื่อเรื่องที่ไม่น่าเชื่อจากคาเรนครับ
ตรงนั้นมีรูปปั้นนางฟ้าให้เก็บ
เรื่องเหลือเชื่อ อะไรที่เก็บได้เก็บมาให้หมดเลยเดี๋ยวเรามาเช็ค
นี่
item ก่อนว่าเราเก็บอะไรมาบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
รูปปั้นนางฟ้า
item อะไรที่ใช้ได้ในเกมนี้บ้างนะครับตรงไหนที่บอกว่ามีกระดาษเยอะๆนะจะไปอ่านให้หมดเลย
ยัง
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยตกใจ
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ห้องนี้
เขาบอกว่าเจ้าปีศาจนั้นดูแข็งแกร่งมาก
ตรงข้างเตียงอ่ะ
น่าจะต้องมีทางทำให้เธออ่อนแอลง
เนี่ย
ใช่แล้วก็ข้างหลัง
กระทะไง
คุณย่าได้มอบสิ่งนี้ให้ฉันมานานมากแล้วเธอบอกว่าเจ้าสิ่งนี้จะช่วย ทำให้เวทมนต์
เฮ้ยลุงหมาลุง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 
ที่กังหัน
ลุงไปดู
ไอ้เหี้ยมันแดกใครเนี่ย
สบู่สบู่เอหวดหวดหวด
หัวหน้าทีมล่วงหัวหน้าทีมล่วงเอามันไม่เห็น
ผมสิ้นชีพ
กูก็สิ้นอยู่ข้างๆมึงเนี่ยหมู แม่กลายเป็นมุมมองของวิญญาณลอยได้ว่ะโอ้นี่กระดาษเต็มเลย
เดินไม่ได้อะผมเดินไม่ได้
มันต้องหาทางคือเมื่อกี้เท่าที่อ่านกระดาษอ่ะเขาบอกว่าต้องหาทางทำให้มันอ่อนแอลงว่ะกูว่าต้องเข้าลงนาแหละจริงๆ
ว่าแต่กดแหบแล้วมุมบนขวาไก่9ตัวนั่นคืออะไร
ใช่ใช่
เออไก่เก้าตัวคืออะไรอ่ะต้องตีไก่อ่ะ
ต้องมีดูแลไก่เขาบอกว่าต้องดูแลไก่ด้วยเอาไก่ไปใส่ในโรงนาป่ะวะ เขาบอกว่ากูบาดเจ็บอยู่ทุกคนน่าจะต้องลงไปข้างล่างเดี๋ยวพี่ไปเดินเช็คแมปให้ เฮ้ยเหี้ย
นี่ยาย
คิงวิ่งไปแล้วไปข้างล่างไม่ใช่ทางนั้น
<laughs>
อ้าวแล้วมึงไปซื้อ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างบันไดอยู่นี่ตามมาเร็วเมื่อกี้มีครีมตัดเหล็กใช่ไหมใครเก็บมา
ผม
มึงต้องไปตัดประตู
อยู่ในห้องผมเนี่ยแหละ
ในทุบไม่ให้หมด
ผมเดินไม่ได้
สองตัวแล้ว
ครีมอยู่กับศพผมเนี่ยครีมอยู่ตรงผมเลยชั้น2
ชั้นสองคิง
ห้องที่โดนกันเมื่อกี้
เรามีข้อมูลน้อยไปว่ะ เราต้องลองตายสักรอบแหละเดี๋ยวก็รู้เองอะ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ไหนวะไหนวะไหนวะ
อยู่ในห้องนอนอะ ได้ยัง
ได้มาแล้ว
ไปดูคิงเปิดประตูดิฝากด้วยนะเจ้าเด็กใหม่ ได้ปะ
โอ้เสียงประตู
ขอตาม
ลองสันหน่อยไหม
เอ้ยที่มันอยู่ข้างในขนลุกเลย
ใครอยู่
ตัวแมคโดนัลล์น่ะ
แมคโดนัลล์คืออะไรวะ
<laughs> ไม่ใช่ ลุง
ตัวใส่เสื้อแดงๆอ่ะ
ใส่เสื้อลายสก๊อต
มีเหรอไม่เห็นมีเลย
นี่โอ้โหมันเต้นอยู่เมื่อกี้คิงเห็น
ไม่มีไม่มีพี่เดินเข้ามาแล้ว
โอ้โห
เราเช็ค map กันเลยมัดเราได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนี้ป่ะถ้ามันทะลุมาข้างหลังโรงนาได้คือทำอะไรได้วะ
คิงถือไก่มาตัวหนึ่งอะทำอะไรได้วะ
ตรงเนี้ยตรงน้ำนี่ทำอะไรได้คิงมากดดิ
เอ้ยนี่รูปปั้นเคารพกัน
น่าจะเอาไปทำพิธีป่ะวันนั้นอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนมาดูตรงแทงน้ำก่อนไหมทำอะไรเนี่ย
นี่ไงเปิดน้ำนะ
แล้วไงวะ
เอาไก่ใส่ ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมัน
ถังน้ำถังน้ำถังน้ำ เอ้ย
โดนยัง
โดนแดกแล้ว
ทุกคนอ่อนแอเกินไปที่จะเริ่มใหม่ โอเค
อ้าว
แล้วกูกลายเป็นอะไร
อะไรวะนี่
กลายเป็นไก่ไง
โดนแดกกลายเป็นไก่
นี่มันปอบฝรั่งนี่ว่ะสิ่งที่เราได้มาจากครั้งแรกเนี่ยข้อมูลก็คือว่าคุณลุงเนี่ยเขากลายเป็นผีปอบนะครับผมเรียกว่าผีปอบแล้วกันแล้วก็ไก่ช่วย save ชีวิตได้เราเจอกระทะไม่รู้ไว้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งกระทะน่าจะไว้ตีแหละ
ทุบไก่พี่
ทุบไก่เหรอและที่สำคัญคือต้องสู้กับผีเราทำให้ผีอ่อนแอได้เรามีแท้งน้ำเอาไว้คั้นน้ำออกมาแต่ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรมีของอะไรนะ item อะครีมตัดเหล็กเอา
มีกระดาษ
มี
ไว้เปิด
เต็ม
ครีม
ประตู
เลยแต่ยังอ่านไม่หมด
ตัดเหล็ก
ครีมตัดเหล็กไว้เปิดประตูมีรูปปั้น
มีรูปปั้นนางฟ้า
นางฟ้าและอะไรอีก
มีกระดาษได้เยอะแต่พี่ต้องไปอ่านก่อน
กระดาษเป็นคำใบ้เดี๋ยวจะไปทยอยอ่านให้ถ้างั้น เข้ามาในห้องเลยครับ
เอ้ย
พังเข้าไปเลยว่ะอ๋อนี่ไงอันนี้เป็นคำใบ้ว่าใช้กระทะตีหัวไก่
เหรอ
ได้ครีมตัดเหล็กแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
ได้ยินเสียงละ
พ่อมา
โอเคซื้อเวลาพี่หน่อยพี่ขอแปลแป๊บเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆสามารถทำให้เราจะไล่เวทมนต์ได้ที่ windmill ก็คือกังหันลมเว้ยต้องหาพวกแบบไอ้พวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อีลูกปั้นนี่ไง
อยู่กับผมละลูกปั้นอยู่กับผมละ
มึงปิดประตูห้องนี้ให้หน่อยขอกูอ่านแป๊บมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฉันผมฉันกลายเป็นสีขาวหลังจากที่ฉันแก่เกินผิดปกติจากคาเรนคาเรนคือผู้หญิงแปลว่าคนนั้นเป็นผู้หญิงจริงด้วยว่ะไม่ใช่ลุงว่ะ
เดี๋ยวใช่
ฉันกินไก่วันนี้ฉันกินไก่ฉันไม่ได้ปรุงมันด้วยกลิ่นดีมากเลยฉันต้านไม่ไหวฉันหิวมากๆฉันเปิดกล่องนั่นคิดอะไรไม่ออกแล้วฉันกินทุกอย่างหมดเลยเด็กพวกนั้นน่า
อืม
มีกล่องในสุสานด้วย
รำคาญ ถึงเด็กพวกนั้นจะน่ารำคาญแต่ก็น่าอร่อยมากอะแดกเด็กฉันมีลูก2 คนแล้วก็มีผัวชื่อโจวันนี้ฉันหยาบคายมากก็คือชีวิตปกติของเขาน่าเบื่อมากจนกระทั่งไปเจอเนี่ย บันทึกของคุณยายแล้วก็ไปทำตามแล้วก็กลายเป็น
มันบอกว่ามีกล่องในสุสานด้วยนะ
เราได้เบาะแสมาว่าเราต้องหาสร้อยคอเล็กน้อยๆไปทำพิธีเวทมนต์บางอย่างที่กังหันลมกังหันลมอยู่ไหนวะ
ข้างหลังพี่
กังหันลมอยู่ข้างหลัง
เรามาหา
ตรงแทงน้ำมันเดินเลยไป
item กันดีกว่าที่มันจะใช้งานได้จริงเราต้องผสมยาฆ่าแมลงกับน้ำเข้าด้วยกันมันสา
ฮะ
ลมอยู่ข้างบ้านแล้ว
มารถล้มหมีได้ทั้งตัวแปลว่าเราต้องหายาฆ่าแมลงผสมกับน้ำ
เราก็ผสมกับไก่ให้มันกิน
ไอ้ ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกัน หรือเป็นไปได้วะ
เฮ้ยเอ้ย
เอาหาของก่อน
พี่ว่านะต้องให้มันแดกไก่9 ตัวจริงๆเท่าที่กดแท็บดูอะแล้วต้องเป็นไก่ที่ชุบยาฆ่าแมลงด้วยต้องแบ่งหน้าที่
9 ตัว
ต้องมีคนไปตักน้ำเอาน้ำมาไว้ที่ห้องน้ำอันนี้น้ำเขียวเนี่ย
ไก่เขียว พี่มันลองดูบ้านเล็กๆนี่ก่อนไหม เวยาชิโย
ใจเย็นใจเย็นเรารู้ข้อมูลพอสมควรแล้ว
นี่ไงยาฆ่าแมลง
นี่ยาฆ่าแมลงพี่
เอาไปผสมกับน้ำ
ตรงนี้มีหนังสือมีกระดาษโน้ตวางไว้อยู่โต๊ะเวิร์กช็อป
ถือเอ้าถือได้อย่างเดียวอ่ะ ใครก็ได้ถือหน่อย
โอ้เต็มเลยโอเคที่นี่คือที่เก็บยาฆ่าแมลง
ถือมาละถือมาละ
อ๋อผสมกับน้ำข้างหลังนั่นเหรอ
ไอเชี่ยเป็นร้อยเลยใช่ต้องผสมกับน้ำข้างหลังถือไก่2 คนพอแล้วก็ถือ
เฮ้ยกระดาษอ่านกัน
ไหนโอเคมีทั้งหมด45 ถุง
หมดอายุแล้ว
แปลว่าก็คือไม่ให้ใช้อะแหละแต่เราจะใช้ไงงั้นเราถือไก่2 คนถือถุง2 คนไก่นำหน้าไก่เดินนำหน้า
ถือถุงอยู่
เราเอาถุงพิษมาใส่รถเข็นนี่ได้ไหม
พาพี่ไปที่กังหันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กังหันพาไปที่
ไม่ได้ เฮ้ยลุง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 
มาแล้ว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 
ไก่อะไก่อะเอาไก่ให้มันดิ
ลุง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 ไก่ว่างไก่ว่างไก่ดับเดบีดไก่ดับเดบีด
เร็วเร็ววิ่ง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 หัวไก่ให้มันกินแล้ว
วิ่งทางนี้ทุกคนกลับมาทางนี้
ตรงนั้นเหรอ
ไก่คน
เอาเสียไก่ไปตัวหนึ่งอ่ะ
นึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไก่คนนึงคุมท้ายก่อนขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ลุงเขาลุกแล้ว
เอ้ยมันเอาไก่ทิ้งไปแล้ว
มาสิไปเปิดประตูสิเร็วๆประตูลงนา
ผมไป
ไปเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
ทางนั้นไม่ได้
มึงวิ่งมาเลยมันกินอยู่
ลุงดักหน้า ผมวิ่งมาแล้วผมวิ่งมาแล้ว
คิงวิ่งหาไก่ก่อนเดี๋ยวคิงถือไก่กับ
อีห่าแล้วใครถือครีมวะ
วิ่งมาแล้วไอ้เข้าทางนี้ไม่ได้
หยิบ
ไอ้
อ้อมอ้อม
มึงลากลุงมาด้วยเนี่ยกูเห็นแล้ว
ติดติดติดต
ลุงอยู่ชั้น 2เร็วเข้าไปเลย
ิด
พี่แปลน้ำนะ
แล้วไง
เติมนี่
อันนี้ไงเติม
จริงๆมันเชื่อมกันไม่ใช่เหรอข้างหลังอ่ะ
แล้วไงเอาไก่มาชุบ
ไก่เอาชุบอ่ะ
ไก่มาอึกอึก
อุ้ยเหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปอึกอึกเอา
ได้ไหม อ้าว
หลบดิ
เออ
นี่ไง
ไก่เขียวเลย
พี่เองที่เหลือไปจับไก่มาเดี๋ยวพี่ตามหาลุง
เออหยิบ
นี่มันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้ว
ไก่มาไก่ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหน
ไปจับเลยไปจับเลยไก่อยู่หน้าบ้านไปจับเลย
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เดี๋ยวจะพยายามล่อให้นะ1ตัวแล้วเว้ยเหลือ8ตัวทุกคนสู้เขาเดี๋ยวจะทำให้มันอ่อนแอด้วยการกินไก่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันน้ำมันหายเขียวแล้วพี่
อืม
เดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเอง
เอ้ยได้อยู่ได้สองตัวถังหนึ่ง
เอ้ย
ไอ้
ได้ไก่สองตัว
ลุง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 
เชี่ยลุงมาต้องปิดไฟใช่ป่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าช่วยได้ไหม
มันชุบได้สองตัวพี่ก่อนน้ำจะหมด
ไม่ก็เมื่อกี้มึงปิดไฟแล้วมันไม่เห็นไหมเหรอเอาไก่ไปกองแถวๆ
ถือไว้อะดีแล้วพี่
โอเค
เอาไก่ไปกองตรงน้ำเขียวก่อน ชิด
เอ้ยเชี่ยแม่งแดกไก่กินไปแล้ว
อืม
โคตรเหี้ยเลย
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูไปลงนายเอง ใจเย็นนะทุกคนแล้วลงนานี่ก็ต้องวิ่งทะลุบ้านนี้ตลอดเหรอวะ
ไม่ต้องพี่วิ่งอ้อมข้างหลังได้เลย
แต่ไก่อาจจะต้องทะลุหน่อยนี่ชุบไก่เลย
ชุบเลยชุบเลย
โอ๊ย
ได้ยินเสียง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 
ชุบเลย
ทุบไก่ ทุบไก่
กูโดนแดกคาบ่อน้ำเลยไอ้สัส
อะไร โอ้โหลุง
อย่าเปิดไฟดิไก่โดนขโมยไปแล้วเอาใครมีไก่เขียวอะเดินไปรอมันเลย ชุบไก่เขียวนี่ถุงพิษอยู่ตรงนี้อีกอันนึง
พี่ต้องผสมกัน
มันกินแล้วมันกินแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่า
มันกินแต่มันไม่เมาอ่ะแปลว่าแม่งไม่ใช่แค่ถุงเดียวแล้วมันต้องแรงขึ้นมาวะกูดูแล้วแม่งทบความแรงขึ้นไปเรื่อยๆแน่เลย
เฮ้ย
ก็มันสองตัวไงพี่
หมายถึงว่าต่อไปก็ต้องใช้2ถุงถึงจะเพิ่มเป็นลดไปตัวหนึ่งเงี้ยแล้วต่อไปก็3ต่อไปก็4ถุงงี้ป่ะ
อืม
เนี่ยลดแล้วจริงด้วยตัวนี้ใช้2ตัวเนี่ยในฐานะศพ คนเดียวของทีมครับจะไปรีเสิร์ชเรื่องการคืนชีพให้ ที่สุสานเขาบอกว่าสุสานมีอะไรนะ
น่าจะรูปปั้นป่ะ
โอ้ยแม่งเอาไก่จริงไป
เฮ้ยลุงลุง
มันเดินเข้าลง
ม
ลุง
นาไปแล้ว
ึงมันต้องมีครีมตัดอยู่ใครวะ
ลุงอยู่ในโรงนา
มันเดินเข้า
มึงมานี่เลยมากังหันเลย
ผมกำลังไป
เราต้องมาหลังสุดของกังหันเลยนะเพราะว่าทางขึ้นอยู่ข้างหลัง ขึ้นไปเนี่ย
มันต้องผสมให้แรงขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องกี่ถุงอ่ะ
3
เมื่อกี้กี่ถูก
อะไรเนี่ย
เยสเกิดแล้ว
blessing
จริงด้วยว่ะแม่งต้องมาเกิดตรงนี้ว่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำยาพิษมาให้พวกแกหาไก่ไปนะทุกคนดูแลตัวเองนะ กูว่าแม่งทบจำนวนแน่นอน ดูทรงนี้ทุกคนไปขน
เอามาทิ้ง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 ไว้ก่อน
ลูกเดียวเลยทำงานเป็นทีมเว้ย
เอ้ยเอ้ยไก่มันฟื้นเก็บก่อน
หวดคือ
<laughs> เก็บก่อน
ไก่มันฟื้นขึ้นมาวิ่ง
โดนกระทะหวดแล้วยังฟื้นขึ้นมาได้อีก
เสียงลุงใกล้มากเลยว่ะไม่ใช่ลุงดิป้าชอบเรียกเป็นลุงตลอดเลยหน้ามันเหมือนลุงอ่ะ
พี่
ครับ
มันอยู่ทางที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ย
พอก่อน
ฮะ
พอก่อนทุกคนไปหาไก่
ทิ้งปิดไฟกัน
นั่นหรือเปล่าไอ้เชี่ยนั่นลุง ป้า
นั่นป้าเฮ้ยป้ามาป้ามา
ป้าวิ่งไปลงไอ้นั่นแล้วนะลงเก็บของอ่ะ
ไปแล้ว
ออกทางนี้ออก
ออก
ไม่
ทางนี้ไปละ
หน้าบ้านออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านออกหน้าบ้าน
ป้าตามกูมาแล้วพวกมึงที่วิ่งออกมาโดนตามอยู่นะ
ออกหน้าบ้านแล้ว
ไม่ทำไมไก่มันกลับไป9แล้ววะไม่ได้ด้วยวะต้องทำให้เร็วด้วยวะต้องดองยาและดองไก่ด้วยโหไก่แม่งรีกลับไป9แล้ววะกระทะกูอยู่ไหนเนี่ยกระทะแม่งหายไปเลยเย็ดเข้
อยู่ตรงพงหญ้า
ไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย
ทำไมต้องเป็นกูที่โดน
<laughs>
ให้อย่าให้มันกินไก่ธรรมดาให้มันกินไก่พิษดิ
กินไก่พิษเนี่ยเมื่อกี้
เหลือแปดเออแปดแล้วแปดแล้ว
ไปลดแล้ว ผสมต่อเลยผสมต่อเลย
อืม
โอ้ป้ามาห้องเก็บของ
โอ้ยจุ่มได้สองทีนะไก่ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่นี่หว่า
อ้าวทำไมไม่เกิดแล้ววะไม่เกิดแล้ว
ผมต้องไปเบสซิ่งกับพี่เปล่าผมมีรูปปั้นนางฟ้า
นั่นไงมึงก็ทิ้งไว้ตรงนี้สิรูปปั้นน่ะ
อ๋ออีถังน้ำนี่มันรั่ว
มันทิ้งไม่ได้
มันน้ำมันเลยลด
เบสซิ่ง
ขอบคุณครับ แล้วถ้าหมูมึงตายทำไงเนี่ย
เจ้าสวย
เหลือ6แล้ว6
พี่มีไก่อยู่เดี๋ยวพี่เอาให้มันกินทุกคนเอาไก่มาเลย
แป๊บนึง
หาอยู่หาอยู่
ไปล่าไก่กัน
แดกซะ เร็ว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 
ห้าแล้วห้าแล้ว
ไก่ไม่เกิดอ่ะ
ผมได้ไก่มาตัวละ
เอาไปชุบน้ำเลยมัด
กำลังวิ่งอยู่
ชุบไวยิ่งดี
ตามกูบ้านเนี่ย ตามกูบ้านเนี่ยมาจากไหนเนี่ย อะไรวะมึงอยู่นู่นเลยไม่ใช่เหรออ๋อมันดุขึ้นนะเว้ยระวังนะหมูเจอกันกลางหันว่ะ
ผมให้มันกินไก่ไปแล้ว
อีก 4 แล้วเหลือ4แล้ว
เหลือ 4
ผมไปเบสซิ่งพี่นัทก่อน
หรือไม่ก็ให้มันแดกไก่กัน
เหลือ3แล้วเหลือ 3แล้ว
คิงฝากไก่หน่อยไปเบสซิ่งพี่นัท
เหลือ3ตัวแล้วทุกคนสู้ๆ
หาไก่ก่อนไก่ไม่พอ
ถ้าไก่ชุบยาพิษไปแล้วมันจะถือว่ากลับมาวิ่งไหมเนี่ย
ไม่ไก่
ไม่น่ากลับไปแล้วล่ะ
ถ้าไก่มันเขียวแล้วก็คือไก่เขียว
เบสซิ่ง
ขอบคุณครับแม่งเฮ้ยไม่มีประโยชน์เลยกู เหี้ย
<laughs> โดนตลอดเลย
เดี๋ยวกูรอให้นี่ไง
นี่ทั้งวิ่งทั้งโดดอะ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาเลยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้สัส
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
กูบอกแล้วแม่งแดกจากกูเนี่ยเดินไปชนมันเลย
ต้องถือในมือหรือให้มันกิน
ไม่เดินมันชนเลยนี่ไง
เยี่ยไก่เยี่ยไม่ไก่เรา
มึงต้องถือไว้มึงต้องเอาให้มันแดกเลยเออป้อนใส่ปากมันเลยมึงมีไก่เขียวในโรงนาตัวนึงเอามันแดกแล้วมันแดกแล้ว
เอาเหรอ มันแดกแล้ว
มันแดกแล้วเหลือ2ตัวเหลือ2ตัว
สองตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เก่งมากทุกคนแต่ช่วยชุบกูด้วยเดี๋ยวกูจะกลายเป็นวิญญาณอยู่ที่นี่
อะไรวะ
เราไปรอกังหันเราไปรอกังหันพี่นัท
อย่างนี้มาร์ทคือ มันมีรูปปั้นตกอยู่หน้าโรงนาตรงทางเข้าเมื่อกี้เนี้ยเห็นป่ะ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เอาเขาได้เหรอ
ไปเจอกันกังหันเลย
เอาเหรอไป
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ไปเจอกังหันเลยเดี๋ยวตามไปแป๊บนึงกูแม่งล่อตีนสุดๆเลย ยืนกัน3คนวิ่งตรงมาหากูมีคนถือไก่แม่งไม่แดก
เห็นไหมมันไม่เห็นคิง
เบสิง
ไม่เป็นไรกู alert
ไปพี่นัทเร็วรับพร
อาเมนเอาไก่ไปชุบน้ำเขียวมีน้ำเขียวปะเนี่ยจะได้เอาผงไปด้วย
เดี๋ยวถือไก่ไป
ไก่เขียวปะ
ขอถือใกล้หน่อย
ไก่ธรรมดา
ไก่อยู่ไหนวะไก่คิงดอกไปไหนเนี่ย
ไก่อยู่นี่
เก็บไปแล้วเก็บแล้วหมูเก็บแล้ว
อยู่นี่นี่ไก่อยู่นี่ไก่อยู่นี่
เดี๋ยวกูผสมน้ำให้
น้ำเขียวอยู่นี่ มา
อึ๊บ
เอาไก่มาไก่อยู่ไหนวะ
เอา ไก่จุ่ม
จุ่มเลยเร็ว
นี่ตรงนี้มีกระทะตรงนี้มีกระทะ
ไหน
มีไก่เขียวแล้วไก่เขียวแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
นั่นกระทะผมไง
วิ่งเลยวิ่งเลยมันจะตามคนวิ่ง
พี่เองเรื่องล่อเนี่ยขอให้บอกเฮ้ยมันเพิ่มมาเป็น2แล้วว่ะ
เหี้ยละ
เอา
มันไปกินไก่ตัวอื่นแล้วไง
ไปหาไก่มาอีกตัวเร็ว
เออมันไปกินไก่ตัวอื่น
พี่เองพี่เอง
อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
พี่เอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาหาผม
เรื่อง แดกแล้วแดกแล้ว
เอา
ไปเอาไก่มาอีก
หาไก่วิ่งไปหาไก่
แล้วไก่อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวเดียวเร็วกูไม่มีกระทะ
อ้อมหลังอ้อมหลัง
ไปหามา
พี่นัทไปถือซองยามารอดีกว่าผมว่า
มันตามคนไปนะมันตามคนไปที่บ้านนะ
เดี๋ยวพี่ไปหาอันนี้ให้เฮ้ย
เฮ้ย
เอื้อ
มันแดกพี่มาไปแล้ววะ
ไอสัตว์เสียงยังดัง มาจริงไหมเนี่ย
ชิบหายละ
เดี๋ยวพี่เอาซองยาเอง
ตัวเดียวเองผมเห็นตัวไก่ละ
มันกินไก่เข้าไปมันกินไก่เข้าไปไก่ธรรมดา
ไก่สองเยอะว่า
เย้ยไก่สองตัว
ที่เหลือต้องหาไก่มานะลุงอยู่ข้างนอกปะ
ใช่ลุงอยู่ตรงสนามไก่
ได้ไก่มาตัวนึงละ
มันเข้าบ้านไปแล้ว
มาหาพี่มาหาพี่เดี๋ยวพี่
มี
สองตัวเราถือให้พร้อมกันสองตัวเลยอย่าเพิ่ง
มาหาพี่มาหาพี่
ตอนนี้ถือไก่อยู่ตัวหนึ่งอยู่
ตรงนี้มี
คิดว่าเราต้องใช้สองตัวพร้อมกันไม่
ตรงนี้มีรูปปั้น
เดี๋ยวพี่ไปเอาก้อนหินให้ไอ้รูปปั้นอยู่ไหนมาร์ท
งั้นมันจะ
drop ตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่ตรงที่ผมยืนเนี่ย
เดี๋ยวพี่ผสมน้ำให้นะพวกแกรีบมานะ
นี่ไก่อยู่นี่
มาหากู
ไป
มาหากูแล้วมาหากูผ่านไปสิไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไม่ผ่านกูไปวะ
มันอยู่ไหนอะ
เราต้องเอาน้ำเขียวไปด้วยอันนึง
อยู่ตรงที่ชุบน้ำเลยระวัง มาไหนอะ
ไม่มี
Blessing
เอ้า ชุบไปด้วยชุบไปไงเนี่ย
รอพี่มาร์ทก่อน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมัน
ใช่มันมาหากูอีกแล้วพ่อมึง
มา
ไอ้สัส
<chuckles>
<laughs> ผมยังอยู่ Blessing ผมยัง Blessing อยู่
มึง รอได้เลยเดี๋ยวกูขึ้นไป
มันไม่กล้าเข้าเขต Blessing หรอก
อะไรของเขาวะเนี่ยวิ่งได้มาร์ทกดชิปได้
มันไม่วิ่งอะเด
นี่มันฮิปฮอปปะเนี่ยหรือยังไงแบบเดินแบบ
พี่อีท
เรา
โย
วงปลาย
ชุบไก่สัก5ตัววางทิ้งไว้ก่อนไหม
โย
รูปปั้นอยู่กับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านอยู่
นี่มาหากูปะเนี่ย หากูปะเนี่ยไอ้เหี้ยไหนบอกว่ายืนเฉยๆนี่ไง
<laughs> คุณตีแล้ว
เห็นหมดเลยมันเอาหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ
ไม่ว่าจะรูปรสกลิ่นเสียงประสาทมึงมาชุบก่อนสองคน
ผมแท้งเองผมมีไก่เขียว
ไปหามาเพิ่มได้ไหมมึงอ่ะเอาให้กูแทงแล้วมึงไปหาไก่มากูไม่มีที่ตี
อ่ะ
โยน ไป กูแทงหลังลงนาให้เนี่ยมาอีกแล้วไอ้สัตว์ ชอบแดกกูมากๆเลยเนี่ยคนที่สองมาต่อเลยมาต่อเลยถ้าได้ไก่แล้วโยนให้พี่แล้วแกไปหาต่อเดี๋ยวพี่เดินตามไปหาแกเองวิ่งที่
เอ้ยมีเหมือน
เออลุง
มีตัววิ่งไปทางลงนาเลย
ไม่
มีตัววิ่งไปลงนาแล้ว
ก็วิ่งทีละสองคนก็ได้นะถือไก่คู่ถ้าโดนแดกตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ไปจุ่มน้ำเขียวเอา ทำเป็นรอบๆอย่างเงี้ยได้ป่ะ น่าจะได้นะ
พยายามอยู่
แต่ถ้ามัน
เนี่ยผมถือไก่อยู่
เอาไงอะ ถือไก่3คนแล้วตอนเนี้ย
สี่คนน่ะไอ้
โอเค
4คนเลย
เดี๋ยวกูนำ
แต่
คิง
ให้
คิงถือ
ก็ถืออยู่
อย่างน้อยก็ได้3 ตัวให้มันกินน้ำเขียว
คิงถืออยู่แต่คิงถือไก่ดิบ
พี่นำหน้านะ
แม่งกินไก่ดิบคิงไปแล้ว
ไม่เป็นไรงั้นมานี่เลยมาตรงบ่อน้ำเลย ผสมแล้วจุ่มเลย
กำลังอ้อม
ไปหาไก่เพิ่มก่อน ลุงอยู่ไหนวะเอ้ย
ตรงนี้มีไก่เขียวตัวหนึ่งถือได้ เดี๋ยวพี่ล่อให้ไปเอาไก่มาไปหาไก่มา
ลุงอยู่ในบ้านลุงอยู่ในบ้าน
เออมันลงมาแล้วว่ะพี่
พี่เอง มาต่อเลยเอาไก่มาต่อเลย ที่พื้นอ่ะที่พื้นมีไก่2ตัวไก่เขียว2ตัว
ฮะ
ทุกคนรีบเอาไก่มาจุ่มเลยเดี๋ยวพี่ล่อเอง
ผมเอาไก่ไปตัวหนึ่ง
เอาเร็วเลย
เหลือ3แล้วมัด
ไป พี่วิ่งไปเลย
ไก่ที่ผมตัวหนึ่ง
ส่งมา
คิงกำลังไปจุ่มคิงกำลัง
เร็วเร็ว โยน
กำลังไป
ไปจุ่ม
เลยโยนเลย
กำลังไปกำลังไป
โยนมาเลย คิงมึงจุ่มแล้วให้มันแดกนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลัง
จุ่มแล้วจุ่มแล้วจุ่มแล้ว
ไม่ใช่กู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 พ่อมึง
เอาไปเอามาใหม่เลยมาใหม่เลยเอามาใหม่เลยอีกตัวหนึ่งรีบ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 คิงถือตัวนึง
หมูมาใหม่
ได้ไก่มาละ
อยู่
มาให้พี่
เดี๋ยวคิงจะถ่วงเวลาไว้
ทันเมื่อวันหลังๆแม่งฟื้นโคตรเร็วเลย
เออเอาเลยไปหามา
มาแล้วกำลังไป นั่นมีไก่ตัวหนึ่งวิ่งอยู่มีไก่ตัวหนึ่งตีเลยตีเลยตีปง
นี่มีไก่อีกตัวนึง โป้งโป้งต
ปง้
องโป้งแล้วดรอปของก่อน
ปลงปลงปลงปงถึง ถึงถึงโป๊ะโป๊ะถึงโป๊ะ
จริงจริงโป๊ะโป๊ะจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
มา
ลุงมาแล้ว
หากู
ลุงไป
อยู่
ไปเลย
ลงเก็บของเฮ้ย
ลงเก็บ
อ้อมเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปลงเก็บของไป
ลงเก็บพิษ
เข้าบ้าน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 
เข้าบ้านเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านเลย
เข้าบ้าน
วิ่งแล้ว
ทะลุไป
ขึ้นชั้นสอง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 
โว้ยวิ่งแล้วโว้ยชั้นสอง
ทะลุข้างหลังบ้าน
วิ่งแล้วโว้ยวิ่งแล้วโว้ย <laughs> อย่าบอกนะว่า
เอายาพิษไม่มีอ่ะ
เฮียแล้ว
สัตว์จริงไหมเนี่ย พี่ฝากไก่นะ
เออ
พี่ไปเอาให้ เสียงตายไปเอาให้มาแล้วลุงมา
มันมาแล้วพี่
ไง
ใครก็ได้เอาไก่มารับเอาไก่มารับเอาไก่
อ้อมถือไก่พี่ถือไก่ถือไก่ถือไก่เข้าลงนาเข้าลงนา
มารับ
ไก่วิ่งเข้าลงนา
ไป เราจะไม่ยอมเสียไก่
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านแล้วไปลงนั้นใคร
เขียวมันก็
ไปเอายาพิษหน่อยเร็ว
เหลือ3ตัวครับ
ฝากไก่นะ
ใครได้ไปเอายาพิษหน่อย
พี่ฝาก พี่ดูไก่ให้อยู่
คิงเอาไอพิษมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปผสมตามไป2คนนั้นตามไปเลย
มันมามันไปตรงไอ้สุสาน
เย็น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 มันอยู่สุสาน
เฮียละ
ถ้าอยู่สุสานไปอ้อมเข้าหน้าบ้านไหมแล้วลงหลังลงนาไป ไปเลยพี่ดูไก่ตัวนี้ให้
ไปหน้าบ้าน
มันย้อนกลับเข้าหลังลงนาไปแล้ว
โอเคงั้นผสมน้ำยังผสมน้ำยัง
เฮีย
คิงกำลังเดินไปผสมน้ำอยู่แป๊บนึง
ขอจุ่มหน่อย
ชุบละชุบละ
แล้วไก่คิงอะไก่คิงอะ
จุ่มแล้วจุ่มแล้วจุ่มแล้วไม่รู้
มึงเร็วไก่ตัวนี้ฟื้นแล้วเร็ว
ทุบเลยทุบไก่
ทุบไก่
ทุบไม่ได้กูไม่มีมึง
เฮียละ
มันยังไม่กินมันยังไม่กินมึงมาหามันนู่นวิ่งไปทางนู้นเลยหน้าไปหน้าบ้านนู่นมันยืนอยู่นั่นน่ะเห็นมาควันเขียวๆอ่ะเร็ว
มาหาแล้วมาหาแล้ว มาหาหน่อยเร็วหากูหน่อย
เสร็จแล้วมาเอาไก่
กินแล้วหนึ่งตัว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวผมแทงอยู่ผมแทงผมมีไก่เขียวอยู่
มาตีไก่ไป โอเคเดี๋ยวพี่ไปผสมอีกตัวหนึ่ง
แต่มันไม่หาผมว่ะ
หาใครอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าหา
คิงวิ่งอยู่คิงวิ่งอยู่
ผมพยายามวิ่งเข้าหามันอยู่
พี่ชุบไก่ละ
กินดิ
พี่เอง
วิ่งนะวิ่งดักหน้ามัน
เอา
เอา
มันแดกคน ไปพี่มีไก่2ตัวใครมีที่ชุบไปชุบ
ผมมีไก่ตัวนึง
มาแล้วมาแล้วอีกคนเดียวอีกคนเดียว
เฮ้ยโอเค มันแดกไก่แล้ว
เฮ้ยชนะปะเนี่ย
อ้าว
เอานี่คืออะไร
นี่คืออะไร
เอ้า
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะอีหยังวะ
ครบ
ไม่ครบขาดไก่ตัวหนึ่งขาดไก่
ครบหรือเปล่าหรือไง
ขาดไก่ไปตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ไม่แล้วยังไงอ่ะ
อะไรวะแล้วยังไง
คือหรือเราตายจนหมดหรือยังไง
ยังก็ยังนี่
หรือคนที่ถือรูปปั้นตายหรือยังไงก็ไม่เกี่ยว
ก็ยัง
อ้าวอะไรอะครับระบบป้องกันตัวเหรอระบบป้องกันการเล่นจบเหรอหรืออะไร
เอาไหม
ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เกมจะบั๊กหรือยังไงไม่รู้คือเราจะชนะอยู่แล้วนะครับผมไม่เข้าใจว่ามันนับจำนวนรวมตายทั้งหมดห้ามเกิน10หรือเปล่าเกมเลยจบแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแก้ตัวกันใหม่กับทีมเดิมนี่แหละเราเล่นไปแล้วคราวหน้าน่าจะจบได้นะครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อะไรอ่ะ